คันสิเปรียบเทียบ คันว่าให้เมืออยู่บ้านซะ คันอยู่ไทยลำบากอะ คันเมืออยู่บ้านแล้วจะสิได้เงินเดือนเท่าใดก่อน รู้อยู่ว่าห้องบ่ได้เช่า ข้าวบ่ได้ซื้อ สมมุติจะได้ล้านหนึ่ง เจ้าเทียบอยู่พี้ก็สองพัน เจ้า
เนาะ
ซื้อบักพริกแป้งนัวเจ้าอีกเด้ บักพริกแป้งนัวเจ้ารู้บ่ว่าถุงเท่าใดอยู่บ้าน
อุ๊ย แฮ่งแพงเดี๋ยวนี้แฮ่งแพง
อือ ถุงละซาวพันสามสิบพัน โอ้ยพี่น้องเอ้ย คันสิเว้าข้อยบ่เมือ อื้อ <laughs> สิว่าจั่งใดก็อย่า ข้อยสิอยู่ไทยนี่แหละ
แม่นๆ
<laughs> เขาเว้าว่าเราหั้นลืมกำพืดตัวเอง มันย่อมาจากคำแบบว่าได้ดีเมือหน้า อ่า ได้ดีเมือหน้าลืมสู่เก่าหลัง อันนี้ก็คำผญาอีกอะ เจ้าสิบ่เข้าใจเด้อ เอื้อยสิเว้าเป็นสั้นสั้นก็คือ เราหลงจุดยืนของตัวเอง ลืมว่าเราเป็นไผจั่งซี้นะ
อ๋อ
ก็คล้ายคล้ายคือนกบินขึ้นไปเลยบ่ลงมาดินจักเทื่อ
อ๋อ สบายดีเด้อจ้าพี่ๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนุ่นสาวลาวอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับเอื้อยแก้วตาเนาะ
สบายดี สบายดีน้องนุ่น สบายดี เอฟ ซี น้องนุ่นเบิดซุผู้ซุคนเด้อ ฝากกดติดตามช่องแก้วตาสาวลาวใต้แหน่เด้อ
ก็คือมื้อนี้เนาะน้องนุ่นก็อยากอยากมาพบเอื้อยแก้วตา แล้วก็อยากปรึกษาเอื้อยแก้วตาว่าเนาะ คือแบบว่ามีคอมเมนต์ในช่องของนุ่นน่ะมีหลายคอมเมนต์อยู่ เพิ่นคอมเมนต์มาว่าคันอยู่ไทยมันลำบากกลับบ้านเราดีกว่า เอื้อยแก้วตาอยากถามความคิดว่าสำหรับเอื้อยเอื้อยคิดจั่งใดอยู่ไทยมันลำบากอีหลีบ่หรือว่าจั่งใด
อันนี้สิเว้าตามความคิดของเอื้อยเนาะ ในความรู้สึกของเอื้อยเลยก็คือ อยู่ไสก็ลำบากเนาะ อยู่บ้านก็ลำบาก อยู่ไทยก็ลำบาก แต่ความลำบากนั้นมันมีสองแง่สองมุมเนาะ ก็คืออยู่บ้านนี่สิเปรียบเทียบอยู่บ้านก่อนซะเนาะ อยู่บ้านนี่สำบายใจเดะ แต่ลำบากกายก็คือต้องเฮ็ดเวียกหนักและได้เงินน้อย ส่วนอยู่ไทยนี่ลำบากกายเดะ แต่ค่อนข้างสบายใจประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์พู้นใด
เพราะเรามีตังค์
แม่น เพราะว่าเราน่ะมีงานเฮ็ด อ่า มีงานเฮ็ด ห้องเช่าข้าวซื้อลำบากบ่ก็ลำบาก แต่ว่ามีเงินเช่าห้องเดะ เพราะว่าเรามีงานเฮ็ดแม่นบ่
เนาะ แม่นแม่น
อ่าเงินเดือนเราก็สมดุลกับค่าเช่าห้อง
แม่น
ซื้อข้าวกินลำบากอยู่ซื้อข้าวกิน แต่ว่ามีเงินซื้อข้าวเดะ ญ้อนว่าเรามีงานเฮ็ด ถ้าว่าอยู่บ้านนี่เราบ่มีข้าวกินเราสิซื้อได้บ่ เราบ่มีงานเฮ็ด แม่นน้องนุ่นแม่น้
โอ
บ่
แม่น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  เออ เอื้อย
อ่า อันนี้ความความคิดความคิดเอื้อยเดะ
เอื้อยแก้วตาพูดถูก
เอื้อยคิดว่า แต่คนที่ตั้งคำถามแบบนี้ก็คือเพิ่น ก็บ่รู้คือกันเนาะว่าเพิ่นคิดจั่งใด เพิ่นบ่เคยมาหรือว่าแนวใด
แม่นแม่นเพิ่นบ่เคยมาน่าจะประมาณนั้นแหละ
อ่า ก็อยากบอกตื่มเนาะว่าอยู่ไสก็ลำบากเด้อ อยู่ต่างประเทศ เมกา เกาหลี ญี่ปุ่น อยู่ไสก็ลำบากเบิดซุหม้องซุบ่อนเนาะ แต่ว่าความลำบากนั้นเราต้องใช้เหตุและผลชั่งเบิ่งว่าลำบากนี่แลกมานี่มันคุ้มค่าบ่ กับลำบากที่แลกมาแล้วมันบ่คุ้มค่า สบายใจและก็บ่ได้เงินใช้ สบายใจอยู่ดอกอยู่บ้านนอนตีลังกาอยู่ก็สิเป็นหยัง บ่ได้มีไผเดือดร้อน แต่เจ้าบ่มีเงินใช้ เจ้าเองสิเดือดร้อนเอง แม่นบ่น้องนุ่น
แม่นโอ๊ยเว้าถูกเลย
เออแต่อยู่ไทยนี่ถามว่าเมื่อยบ่เฮ็ดงานแน่นอน ทุกทุกงานทุกทุกแบบมีความอิดเมื่อย บ่ บ่น้อยบ่หลายก็ต้องเมื่อยอยู่ในนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าเราได้เงินเดะ อ่า
แม่นแม่น
เราไปพ้อคนไทยที่เพิ่นใจดีกับเรา เราก็ถือว่าโชคดี
แม่น
ถามว่างานเมื่อยบ่ก็เมื่อย แต่ว่ามีกำลังใจแรงงาน และมีกำลังใจแรงใจหั้นนะ มี มีทั้งแรงใจ มีทั้งแรงกายได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เพิ่นเว้าว่าอิหยัง เช่าห้องอยู่ประเทศไทย อยู่ประเทศไทยห้องก็เช่า ข้าวก็ซื้อ บางคนเพิ่นเว้าเนาะ สำหรับเอื้อย เอื้อยคิดว่าแน่นอน ขนาดคนไทยเพิ่นเองเพิ่นยังเช่าห้องอยู่
โอ้ย ภาษาคอนโดพู้นแพงกว่าเราอีก
แม่นเพิ่นยังเช่าห้องอยู่ เพิ่นยังซื้อข้าวกินคือกัน ทุกทุกหม้องทุกทุกบ่อนล้วนแล้วแต่มีค่าใช้จ่าย บ่น้อยก็หลาย มีเบิดซุหม้องซุบ่อน แล้วก็บ่ต้องเว้าว่าอยู่หม้องนั้นลำบาก อยู่หม้องนี้ลำบาก เจ้าเชื่อข้อยโลด ถ้าเจ้าบ่อยู่ อยู่บ้านเจ้าบ่ลำบากนี่ให้เจ้ามาหาข้อยนี่ ลำบากคือกันอยู่บ้าน
แม่น ๆโอ้
อยู่บ้านนี่แฮ่งลำบากก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่เมื่อยเดะ เมื่อยกว่าเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยอีก แถมจะยังบ่ได้เงินอีก
จริง จริง
ตากแดดตากลม เจ้าเห็นบ่พ่อแม่เราดำนาเกี่ยวข้าว เรายังอิโตน เรายังฝากเงินเมือให้
แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่น้องนุ่น
แม่น
อ่า สงสัยอันใดถามมาได้ <laughs> ตอบให้ได้
<laughs> แม่นเนาะ ก็แม่นความเอื้อยแก้วตาเพิ่นแหละเนาะ
อืม
ถึงจะลำบากแต่เราก็ดีใจเดะ เราก็มีแรงผลักดัน เพราะว่าเราก็มีเงินถึงจะเป็นห้องเข้า
แม่น
ห้องเช่าเข้าซื้อก็
แม่น
เราก็ฝากเงินเมือให้แม่
แบบ มันมันมี
แล้วเราก็สบายใจ
สิว่าจั่งใดน้องนุ่น มันคุ้มค่ากับการเช่าห้อง
แม่น มันคุ้ม
ก็คือเงินเดือนสมมุติเงินเดือนหมื่นห้า เช่าห้องสามพันจั่งซี้ แล้วก็ซื้อกินเราอีกสามพัน เงินเจ้าสิเหลือเท่าใดน้องนุ่น
เนาะ
ส่วนที่เหลือเราได้แบ่งไปให้พ่อแม่ได้ ซื้อเครื่องสำออกสำอางได้ บัดอยู่บ้านเดะ อ่ะ คันสิเปรียบเทียบ คันว่าให้เมืออยู่บ้านซะ คันอยู่ไทยลำบากอะ คันเมืออยู่บ้านแล้วเจ้าสิได้เงินเดือนเท่าใดก่อน รู้อยู่ว่าห้องบ่ได้เช่า ข้าวบ่ได้ซื้อ สมมุติเจ้าได้ล้านหนึ่ง เจ้าเทียบอยู่พี้ก็สองพัน เจ้า
เนาะ
ซื้อบักพริกแป้งนัวเจ้าอีกเดะ บักพริกแป้งนัวเจ้ารู้บ่ว่าถุงเท่าใดอยู่บ้าน
อุ๊ย แฮ่งแพงเดี๋ยวนี้แฮ่งแพง
อือ ถุงละซาวพันสามสิบพัน โอ๊ย พี่น้องเอ้ย คันสิเว้าข้อยบ่เมือ <laughs> สิว่าจั่งใดก็อย่า
<laughs>
ข้อยสิอยู่ไทยนี่แหละ
แม่น ๆ อันนี้ก็ ก็ ก็คือกันเดะ ถ้าเมือก็เมือแป๊บหนึ่งแล้วก็มา
อืม เมือยามบ้านบ่แม่นว่าสิถิ้มบ้านตัวเองเนาะน้องนุ่น
แม่นเมือเยี่ยมบ้าน แม่น ๆ บ่ได้ถิ้ม
คนเราอะ บางคนเพิ่นเว้าว่าเราหั้นมาอยู่ไทย เว้าภาษาไทย กินข้าวจ้าว ลืมภาษาลาว จั่งซั้นจั่งซี้เออ
เออ
ลืมชาตินั้นนี้ต่างต่างนานา อันนี้เฉพาะเจาะจงว่าบางคนบางกลุ่มเนาะ ที่เพิ่นมีความคิดจั่งซี้
แม่น ๆ
สำหรับข้อยคิดว่าเนาะ เราอยู่ประเทศใดใดอะ เราต้องพยายามสื่อสารหรือว่าพยายามแบบ เอาง่ายง่ายคือให้มันกลมกลืนไปคน ไปกับคนประเทศนั้น สมมุติเจ้าไปอยู่เกาหลี ญี่ปุ่น เจ้าไปเว้าภาษาลาวใส่เขา เขาสิเว้ากับเจ้าบ่ แม่นบ่
เนาะเนาะ แม่นๆ
เออ
ๆ
ตัวนี้เรามันต้องคิดเดะทุกคน
ก็
บ่แม่นว่าสิคิดว่า โอ๊ย ไปอยู่ประเทศใดเว้าภาษานั้นนั้นก็ว่าลืมชาติ โอ๊ย เจ้าเห็นบ่น้องนุ่น คนไทย เอ้ย คนฝรั่งเพิ่นมาไทย จั่งแม่นเขาอยากเว้าภาษาไทย
อุ๊ยเขาเรียนเดะ เขาอยากเรียนเดะ
เออ เขาอยากเว้าภาษาไทย เขาไปลาวเขาเว้าภาษาลาว มันก็บ่ต่างหยังกับซุมเรา
แม่น
เรามาไทยเราก็อยากเว้าภาษาไทย
เนาะ
เราไปต่างประเทศเราก็อยากเว้าภาษาต่างประเทศ ขนาดผู้เจ้าที่อยู่ฝั่งลาวอยากไปเรียนเกาหลี ญี่ปุ่น เอ้ย อยากไปทำงานเกาหลี ญี่ปุ่น เขายังส่งเจ้าเรียนภาษาเกาหลี ญี่ปุ่นนี่ ตัวนี้
เนาะ มันบ่ได้มันบ่ได้ขายชาติอิหยังเดะ
แม่น แม่น แล้วคิดได้จั่งใดว่ามาเว้าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ก็คือแบบบาง บางคอมเมนต์อะนะ พวกเราก็เป็นคนสาธารณะว่าซั้นซะ เราก็พยายามแบบเลื่อนผ่าน บ่อยากมีกระแสโต้เถียง สำหรับเอื้อยเดะน้องนุ่น อันนี้
แต่บางครั้งเราก็ยังมาอธิบายให้เข้าใจ
เออมาอธิบายให้เข้าใจ คันมันหลายแรง ปล่อยไว้ยาวยาวเกินไปคนก็สิเข้าใจผิดไปเลยนะ
แม่นๆคนก็สิเข้าใจผิดไปเลย
เราก็ อธิบายแล้วบัดนี้ก็ นั่นแหละ ออกมาเป็นแบบนี้ ลักษณะอธิบายของข้อย คันว่าบ่ถูกใจไผก็ขอโทษเด้อน้องนุ่นเอ้ย ขอโทษนำเด้อ
<laughs> ขอโทษคือกันเลยเนาะ
ขอโทษเอฟ ซีน้องนุ่นเนาะ
อ่า อยาก
ตามความคิดเลยได้อันนี้
เนาะ มันก็อีหลีหั้นแหละ
<chuckles>
ความคิดของน้องนุ่นก็แบบนี้แหละ แต่ว่าน้องนุ่นน่ะเว้าบ่อยากเป็น เว้าบ่ค่อยรู้เรื่อง
หือ รับก่อนก็ได้น้องนุ่น
แป๊บนึง ฮัลโหล
อยู่ไหนกันอ่ะ
น้องน้องอยู่ตรงนี้
<chuckles>
<laughs> ตรงนี้ ไอตามพี่พี่พี่ยูทูบเบอร์โทรมา
ตรงไหน
ตามภาษาบ่าวลาว อยู่ตรงนี้ ตรงไหน
นี่นะ นี่นะ นี่อ้ายนี่
ฝั่งตรงข้ามสวนดอกไม้นะบ่
แม่นแม่นแม่นฝั่งตรงข้ามเดินเดินข้ามขัวมาเลย
นี่นี่นี่เห็นตึกไหม เห็นตึกไหม
อ๋อทางขวาเลยบ่
เดินย่างมาทางขวาเด้ออ้ายเด้อ
แม่นแม่นข้ามขัวมาเลย แล้วก็จะมีคนวิ่งออกกำลังกาย ดุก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 แล้วก็มองมาข้างหน้า
นี่นะหม้องสนาม
เขาก็มีทุกที่แหละคนวิ่งออกกำลังกาย
สนาม เออ น้อง น้องนุ่นพูดผิดแหละ สนามบอลน่ะนะ
สนามบอลตรงที่สนามบอล
ตรงกันข้ามสนามบอลที่เขาเตะบอลนี่นะ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก มามาทางหน้าสนามบอลแล้วก็มองมา
อ๋อที่มันมีมีมีที่มันมีสระน้ำบอก
ใช่ใช่ตรงนี้
แม่นมีสระดอกบัวหั้นนะอ้าย เจ้าก็ย่างมานำ อั่น ทางย่างหั้นนะ มันอิหยัง นำอิหยัง ขัวขัวหั้น
อ๋อ
ชื่อมาเลย ชื่อมาเลยแล้วซุมข้อยสิอยู่ในโนนขี้จะลุกนี่
ออกไป อยู่ทางทางขวามือนะบ่โอเคโอเค
แม่นนั่งทางขวามือนี่ใส่เสื้อสีดำสองคนนั่งซอกมอกอยู่นี่ เอ้ยบ่แม่นเสื้อสีดำผู้หนึ่ง
โอเคโอเค
เสื้อสีน้ำ เอ่อ สีฟ้าฟ้าผู้หนึ่งเด้อ
มาสองคนก็สิสองคนตัว
<laughs>
เออๆๆอ้ายสาวบ่าวลาว
เอ้ยว่างว่างถ่ายคลิปกัน
โอ้โห
<laughs> ตามภาษาบ่าวลาว
โห ทุกคน <chuckles>
<laughs> อ่าต่อต่อน้องอยากถามเรื่องนี้
อืม ถามมา
น้องไม่เข้าใจคำว่างัวลืมตีนคืออะไร
คนลืมตัวงัวลืมตีนแม่นบ่ อา เอื้อยสิอธิบายสู่ฟังน้องนุ่น
เออเออเออบ่เข้าใจนะ
คำว่าคนลืมตัวงัวลืมตีนเนี่ยก็คือ เขาเว้าว่าเราหั้นลืมกำพืดตัวเอง มันย่อมาจากคำแบบว่า ได้ดีเมือหน้า อ่า ได้ดีเมือหน้าลืมสู่เก่าหลัง อันนี้ก็คำผญาอีกอะ เจ้าสิบ่เข้าใจเด้อ เอื้อยสิเว้าเป็นสั้นสั้นก็คือ เราหลงจุดยืนของตัวเอง ลืมว่าเราเป็นไผจั่งซี้นะ
อ๋อ
ก็คล้ายคล้ายคือนกบินขึ้นไปเลย บ่ลงมาดินจักเทื่อ
อ๋อ
อือไปทางหน้าเลย ทะเยอทะยานไปเลย บินขึ้นไปสูงเลย ตอนนี้นะก็คือแบบบ่โง่กลับมาหม้องเก่า
อ๋อ
บางเทื่อก็คือเขาแบบเปรยคำว่ากิ้งก่าเปลี่ยนสี
อ๋อ
ประมาณนี้นะ เข้าใจบ่น้องนุ่น
อ๋อเข้าใจแล้วมีคนลาวมาคอมเมนต์ในช่องของนุ่นเนาะน้องนุ่นไปลืมเด้อจ้าเพราะว่าน้องนุ่นส่งเงินให้แม่ทุกเดือนเนาะ
แม่น
แม่นแม่นอันนี้
คือต้องอธิบายให้ฟังเด้อทุกคน บางคนน่ะบ่ทันเข้าใจโลกโซเชียลเนาะ ก็คือโลกโซเชียลนี่มันเป็นโลกที่ละเอียดอ่อนนะ เจ้าสิไปอัปเบิดเรื่องทุกข์เรื่องสุขลงไปเบิดซุอย่าง
บ่ได้เด้
มันเป็นไปบ่ได้เด้อพี่น้อง เราต้องอัปแต่มุมมองที่แบบว่า เออ มันมีประโยชน์เด้อ มีสาระ หรือว่าบางเทื่อแบบเรื่องที่เรามีความสุขเราต้องอัป
แม่น
อย่างเช่นเอื้อยเอง
แม่น
เอื้อยอัปแต่คลิปที่เอื้อยไปเที่ยว เอื้อยอัปแต่คลิปเอื้อยอยู่ดีมีแรง เอื้อยอัปแต่คลิปงามๆ สถานที่งามๆ เฮ็ดคลิปไปถ่ายหม้องนั้นหม้องนี้
อืม
เขาน่ะว่าเอื้อยหั้นบ่ได้เฮ็ดงานบ่ <laughs> คือเห็นแต่ไปเที่ยวว่าซั้น
เออ <laughs>
อันที่จริงบ่แม่นเด้อ บางเรื่องบางอย่างหั้นเราบ่สามารถเอาโลก เอาลงโลกโซเชียลได้ ต้องคนสองคนคุยกันเราจั่งรู้กันเนาะน้องนุ่น
แม่น ๆ ๆ
ประมาณนั้นเนาะ คนที่เล่นโลกโซเชียลบ่เป็นก็สิแบบ เห็นเราเอาลงแล้วก็สิคิดว่าเราเป็นแบบนั้นอีหลี บางเทื่อเห็นเรา acting ก็คือการถ่ายคอนเทนต์เราเฮ็ดเล่นแสดงนั่นนี่หยอกกันก็สิกลายเป็นว่าเอ้ยมันอีหลี อืม
แม่น ๆ
บางคนบ่ทันเข้าใจโลกโซเชียลเนาะ
แม่น บางคนเนาะยังบ่เข้าใจโลก
อืม
social ก็ประมาณนี้แหละ แต่ความจริงก็เราก็มาเฮ็ดงานส่งเงินให้พ่อให้แม่นั่นแหละเนาะเราก็
แม่น บ่มีไผลืมพ่อแม่ บ่มีไผลืมตีนดอก
แม่น
ทุกคนไปไสก็ย่างไปนำ นี่มานี่ก็เอามานำ <laughs>
โอ้ <laughs> เนาะ นี่ มานี่ก็ย่างมานำเดะตีนบ่ได้
บ่อยากให้เครียดบ่อยากให้เครียด <laughs> บ่มีทางลืมเนาะ ยืนยันนอนยันตีลังกายันก็ยังได้ <laughs> บ่มีไผลืมแน่นอน
บ่มีไผลืมตีนดอกเนาะ
บ่มีไผลืม แต่ว่า
ลืมแต่รองเท้าลืมแต่รอย
อืม
รอยรอยเท้า
<laughs>
รอยตีน
ทุกคนเข้ามา คนลืมตัวงูลืมตีนก็คือ คือเว้าหั้นแหละเนาะ ลืมกำพืดตัวเอง ลืมว่าเราเป็นไผ กิ้งก่าเปลี่ยนสีได้ดีแล้วลืมไปเลยว่าเฮ้ย จุดหนึ่งฉันเคยอยู่ตรงนี้ อ่ะ จุดหนึ่งฉันเคยเป็นคนนี้ ฉันเคยทุกข์เคยยาก ฉันเคยจ้ำปลาแดกตอนนะ ลืม อันนั้นเขาคนลืมตัวงัวลืมตีนนางเอ้ย เอ้านี่ มามื้อหนึ่งอาจจะจ้ำปลาแดกตอนอยู่นี่ แต่จากน้อยจนจะใหญ่ฮอดอายุซาวปี มามื้อหนึ่งจะได้ดีเมื่อทางหน้า หรือเปรียบเทียบง่ายๆจะได้ผัวฝรั่งว่าซั่นซะ เจ้าบ่กินนี่
อืม
เออ เจ้าบอกว่าเจ้าบ่กิน เจ้าบ่เคยกิน หรือว่าเจ้าบ่กินแล้ว บ่ชอบบ่มัก
อืม
หรือว่าแบบบ่กินบ่เคยกิน ก็คือกินแต่อาหารฝรั่งกินแต่ขนมปังว่าซั่น เขาว่าคนลืมตีน
อื ม
คนลืมตัว ทั้งที่เราเคยกินน่ะนะ
อ๋อ <chuckles>
ทั้งที่เราเป็นอยู่มาแบบนั้นนะ แล้วแบบว่า โอ๊ย บ่เคยกิน I don't know ว่าซั่น I บ่มักเออ
เออ I don't know <chuckles>
เฮ็ดจั่งใดสร้างเว้าภาษาอังกฤษอีกอ้าว
เคย <chuckles>
อันนี้
เคยไป เคย เคยไป อั่น เว้าแล้วว่างูลืมตีนเป็นจั่งใด แต่ว่ามาฟังเอื้อยแก้วตาเว้าแล้วก็ เออ ลึกซึ้งมาอีก เพราะว่าอันนี้คือไม่เข้าใจแบบ
<laughs> อา
drama อะไรเออ เขาพูด เขาหมายถึงอะไรวะหมายถึงอะไร
เขาหมายถึงหยังแม่นบ่
อะไรเงี้ย แม่น เข้าใจแค่ตื้น ๆ ไม่ได้เข้าใจแค่ลึกซึ้งกว่านี้ อะไรเงี้ยเนาะ
ประมาณนั้น ก็คือ เอื้อยก็เคยได้ยินเขาเว้าว่ากิ้งก่าเปลี่ยนสี เอื้อยนี่ก็บ่รู้ว่าแม่นหยัง ช่วงสองสามปีหลัง
อ๋อ
บัดนี้เอื้อยได้มาเห็น แล้วก็ได้มาเห็นหลายหลายคน เห็นประสบการณ์ แล้วก็รุ่นอ้ายรุ่นเอื้อยเล่าสู่ฟัง
เออกะปอมเปลี่ยนสีเดะ อ่า ร้องเป็นบ่
กะปอมเปลี่ยนสี
กะปอมเปลี่ยนสี เอ๊ย เพลงกะปอมเปลี่ยนสีเดะ อือ
โอ้โฮ <laughs> ไอ้ฮ้องเพลงให้ฟังอีกบาดนี้เอาแล้ว
<laughs>
<laughs> คลิปนี้ต้องบอกได้เลยว่าพยายามให้น้องนุ่นเศร้าเนาะ เพราะว่าเห็นน้องนุ่นนี่แววตาอยากเศร้าๆเนาะทุกคน จักว่าคิดฮอดไผนี่
อ๋อวันนี้เหรอ
อา น้องนุ่นคิดถึงบ้านหรือว่ายังไง
ก็มี ไม่ ๆ มีเรื่อง มีเรื่องให้คิดเยอะแล้วก็เรื่องครอบครัวด้วย
อื ม
เรื่อง อ่า นู่นนี่นั่นด้วย อะไรอย่างเงี้ย ใช่ เพราะว่า มันก็บอกไม่ได้ เป็นเรื่องที่บอกไม่ได้ถ้าพูดไป่ก็กลัวมันจะเป็นดราม่าเนาะกลัวมันจะเป็นดราม่าแม่น
ใช อาน้องนุ่นต้องสู้ๆ
ก็ขอให้แบบมันผ่านไปไวๆเพราะจะเงียบๆให้ถึงที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ฮึบสู้
แม่น
สู้ ๆ น้องนุ่น
พี่ๆทุกคนคลิปนี้นนท์กับเบยแก้วตากะสิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนน้องนุ่นโดยการบ่กดคำโฆษณาเด้อจ้า แล้วก็ฝากไปติดตามช่องเอยแก้วตาเนาะ
ติดตาม แก้วตาสาวลาวใต้แหน่เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนแหน่เด้อ
แม่นสำ ก็ โดยแม่นเด้ออย่าลืมกดไปติดตามช่อง TikTok น้องนุ่นสาวลาวเพจน้องนุ่นสาวลาวเด้อสำบายด
สำบายีดี บ๊ายบาย